ครับมา SanMinifarm มาลัดงัวแล้วครับมาวันนี้ มาเบิ้งครับมา ปล่อยมาเพิ่นอยู่จังใด ลงฝูงบ่ครับนะ ให้งัวหน่อยใส่แม่ครับนะ ให้ครบฝูงก่อน ครับนี่ก็ลายๆมาครับนี่ นี่ของพ่อพันธุ์ครับ ไปแล้วครับ โอ้ครับเกือบแล้วครับวันนี้ครับ ได้ไปแล้ว มาลัดท่านครับนะ จะว่ากำกึ่งนะครับ ไปน้ำฟูหมาจานคือเมื่อวานนี้ครับ เมื่อวานนี่เป็นทองแดง ครับวันนี้ก็จะเป็นสินสมุทรนะครับ เมื่อยครับเมื่อย มาน้ำฝูงนี่ครับเนาะ ฝูงบันจานเนี่ยครับเนาะ เมื่อวานถึงมาน้ำฝูงนี่หลงน้ำฝูงนี่ประจำครับ ฝูงนี่จะมาปล่อยใกล้ๆบันเตยครับนะจะเป็นปัญหาเลยครับนี่ ต้องออกมาเร็วแล้วครับประมาณสิบเอ็ดโมงนี่ SanMinifarm ออกมาครับเนาะว่าซั่น จังมือนี้ครับโอ้ไรเมื่อยครับเนาะ มาน้ำฝูงนี่ครับเมื่อวานก็หลงน้ำฝูงนี่นะครับเนาะ ฝูงนี่จะเลี้ยงไก่ครับ ติดกันครับก็ว่าได้ กลับมาพี่ครับนี่ของบัญจานนะครับเนาะ เมื่อยครับเนาะเมื่อกี้รัด งัวหน่อย อ่าครับ จำเป็นครับนะประมาณสิบเอ็ดโมงครับสิบเอ็ดโมงเช้าหลังจากปล่อยครับ สิบเอ็ดโมงเช้าถึงเอ่อบ่ายโมงต้องออกมาเบิ่งครับยางสานี่ให้เที่ยงครับเนาะ ถ้าบ่ายโมงอาจจะยากเนี่ยครับเพราะอยู่ห่างกันครับเนาะ ครับเรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้ ลูกโตครับ นะ ได้แล้วมื้อนี้ แยกออกได้ครับเนาะ เอ้ยครับ นี่ของไผ่นี่ ผู้น้อยของไผ่นอนเนาะ ครบแล้วครับพูนครับไปไล่มาเมื่อกี้ครับนะไป ทั่วทิพย์ทั่วแดนแม่บ่เอาครับนะแม่เจยเฮากับบ่เอาลูกครับ ไปก็สิไปพ้อกันอีกแล้วครับนั่นฝูงเก่าอีกแล้วครับนะดำๆครับ มันจานมักมาอยู่น้ำกันครับงัวน้อยก็หลงไปครับนะ นี่ครับนี่ชักน้อยนี่ก็ บ่แน่นะครับนะ อีกแล้วนี่ ทองแดงอะสิพ่อหมูนั่นอีกแล้วไปหมูนั่นอีกครับงัวน้อยครับ กินไปหากันอีกแล้วครับเนาะ นี่ครับนี่งูลงมาครับนี่ แกงนี่นะครับนี่ เขางอๆทั้งนานี่ แกงนี่นี่ แต่พอพันนี่แหละครับแล้วก็ของมันจานนี่คล้ายๆกันครับมันเป็นสับสนครับ จะลงครับเออเลี้ยวไปครับเลี้ยวไปครับนะ นี่ก็จะมี ทองแดง ตะวีซับเอ่อสมโศกแล้วก็ ไอ้บุญโฮมครับเนาะกับแม่เพิ่นอยู่ในน้ำพุ่นครับ ครับต้องลัดพาออกครับนะเอส SanMinifarm ต้องไปดักอยู่โซนพุ่นครับนะดักถนนครับไว้เพิ่นขึ้นในพุ่นครับ ขึ้นไปยากอีกครับ ไปขึ้นไปหากลุ่มนู่นครับแกงนี้ มันอยู่เฉพาะแกงนี้ครับนะ เพิ่นเลี้ยวมานี่ งูหน่อยก็อยู่นี่ครับนะ นี่ก็สิไปแล้วครับนี่แม่แดงเขา แม่แดงมาอย่างนี้ ไปแล้ว อายุพุ่นบ่อยู่ครับสิขึ้นไปพุ่นครับ ต้องออกไปดักก่อนครับ ต้องมาแยกออกครับ มาแยกว่าไรครับนั่น ครับให้เป็นไปนะซุ่มนั่นครับ ต้องเห็นSanMinifarmต้องเลี้ยวซ้ายครับนี่ ต้องไปซ้ายไปทางพุ่นแล้วครับ ต้องยืนดักบนนี้ครับให้เพิ่นเลี้ยวไปนี่ครับ เหมือน แม่แดง ถ้าว่าเพิ่นมีอาการก็บ่ สิเป็นสัตว์ก็หลายมื้อแล้วครับจะเป็นอาทิตย์แล้วครับบ่เห็นไปทางใดครับเนาะ บ่อยู่เลยครับช่วงนี้ครับเนาะ หาเถ่าหาเพศผู้หา พ่อพันธุ์ครับ นะครับเลี้ยวไปพุ่นครับ เฮ้ย ต้องให้ไปทางพุ่นครับนะ บ่ได้ครับขึ้นมานี่บ่ได้ครับทนไปทางพุ่นครับ ควบคุมไปครับ บ่อยขามทางมานี่ครับนะนี่เส้นนี้ครับ ขามอะไรครับเส้นนี้ ปลอดภัยครับเส้นนี้ ไปหาบรรจานครับเนาะอุ้ยบรรจานอยู่ฝั่งตรงข้าม นี่ครับ อยู่นี่ นี่ นี่ครับ คล้ายๆกันครับเนาะ แต่ SanMinifarm ก็สับสนครับจะ คอกบ้านเจ้าของจะจำได้เขาง้อแม่นั่นบ่แม่นบ้านเจ้าของครับเมื่อวานเป็นไรก็จำได้ครับ หรือว่าไปไล่อ่า ทองแดงมาก็เลยจำได้ จะให้มันอยู่ฝั่งนี้ครับจะให้มันเลี้ยวไปนี่ครับ ติดครับ บ่อแนมครับลงไปไล่ครับ ไม่เจอเขา ไว้พูดครับ แต่ของ พ่อพันธุ์นี่เพิ่นบ่เป็นหยังครับเนาะ พ่อพันธุ์มันจะขึ้นไปโน่นครับเนาะ เพิ่นเป็นงัวที่ปล่อยมาโดนแล้วครับเนาะ หูครับ หูว่าอยู่บันได ลงจังใด บ่ยากครับหูทางกลับบ่หลงกันนะครับเนาะ ลูกเต่าเพิ่นกะ ลูกงัวเพิ่นกะแบบว่า คอกอยู่นำกันโดนครับหูสัดส่วนครับบ่หลงกันครับนี่บ่พลัดหลง มีแต่ของแอดครับของ SanMinifarm ครับ มีปัญหาเรื่องพลัดหลงครับงัวน้อยครับทุกปีครับ ก็เลยต้องอ่ามาดักออกครับนี่ ช่วงนี้เฉพาะช่วงนี้ครับช่วงที่เพิ่น ร่วมกลุ่มกันครับ ถ้าเกิดพ้นจากช่วงนี้แล้วก็ เอาอีกแล้วครับรุดอีกแล้วครับ งัวน้อยครับบ่มาครับนะ มาอยู่น้ำคอก แม่เพ่นครับสีขาว อันนั้นเขาอะไรครับนะครับ ปุยฝ่ายเขาครับ แก้ซ้ายหัดคอกไปเมื่อกี้ครับนะ ครับผมแยกไปครับคุณ เอ้ยตัวโถมึงอี อี ดูดิ หมด ยืนแป๊บเดียวหมด อี ไปไกลนะครับ เดี๋ยวไปโง่มาหาหมูครับนะ เฮ้ย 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 นี่ผมผมกับกองกันอยู่ครับนะหัวน้อยครับเนาะ แก่งหนึ่ง ของ SanMinifarm กะนี่ครับไล่ไปหากันอยู่ครับ เห็นมันอยู่น้ำกันครับเนาะ อยู่น้ำกันมันจะได้ปูนครับ นี่ครับมันอยู่นี่ครับ ส่วนทองแดงก็พูดแล้วครับไปน้ำแม่ยางเลี้ยวครับทองแดงใหญ่แล้วไปน้ำแม่ท่านครับ พวกนี้ก็นอนครับ เป็นนอนกองกันอยู่นี่ครับเนาะ นะครับ ทีนี้ก็ไปข้างบนก็จริงครับคุณ ว่า เพิ่นแยกพอทำนี่ซะก่อนนะครับเพราะว่า สิบ่เป็นสัดส่วนครับให้แยกเป็นบ้านกัน ครับ ไปนำกันหมดกะ ต้องออกมาเร็วคือเก่าแล้วครับมื้อนี้เป็นเป็นทรงเป็นมั่วๆอยู่ครับเนาะ มีปัญหาตรงบันจานครับบันจานฝูงเดียวนี่นะครับสองคอกครับเอา ฝูงสองคอกนี่ มาอยู่นำครับเนาะคล้ายๆงัวถ้าพอพันธุ์ครับ พอพันธุ์ไม่ ปีก ครับนะ เปเล่ครับนะ ก็ งัวแอดงัว SanMinifarm ก็เลยสับสนอยู่บ่เซาครับขนาดคนมาประจำยังสับสนครับเนาะ ครับ งัวน้อยก็กองกันอยู่จั่งซั้นล่ะครับเนาะ ครับ กินไปมากก็จะโง่ขึ้นมานี่นะครับนะ มาแล้วครับ เด็กน้อยเข้ามาแล้ว หลายๆมาแล้ว ถอยจังหน่อยครับให้เพิ่นได้ย่างเลี้ยวออกไปครับ หาฝูงดีกว่าครับมันยืนดักเพิ่น ครับ นี่ก็คล้ายๆของ SanMinifarm นะครับนะ คล้ายๆกันครับแต่ขาวล้วนกว่า หางดำ SanMinifarm เนี่ยหางขาวครับพูดครับอยู่กับแม่มันครับ จะเป็นขอบพอเตี้ยครับส่วนหลายครับนี่ เตี้ยเม็ดสัน โอ้พอเตี้ยพอพัน นี่คอก พอพันครับนะ เตี้ยสองตัวนี่มั้งครับขาวนี่ ไปเมื่อกี้กับแม่ครับตัวใหญ่ นะ นี่ก็ อายุสองเดือนครับนี่ รุ่นนี้สองเดือนครับ นอนครับ ไม่ก็นอนครับ หากันจาละวันแล้วครับเนาะ อ่า โยกย่างง่ายขึ้นขึ้นไปครับนะก็ขึ้นไปโน่นแล้วครับเนาะ แต่ว่าต้อง ดักไว้ก่อนครับแยกให้เพิ่นซาอยู่นี่ครับของ SanMinifarm เพิ่นซาอยู่นี่ซะ บ่ต้องไปเข้าหมู่ไก่ เข้าหมู่ไก่ลำบากครับเนาะ เพิ่นเป็นโซนของเพิ่นครับหมู่น้อย หลายๆให้เพิ่นก่อกลุ่มกันไว้ครับนะ จะบ่ายๆสองบ่ายสามก็จะออกมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับนะก่อนจะกลับคอก อ่ะมื้อนี้พบกันส่ำนี้ทุกคนครับเนาะขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจรับชมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ